เอาอีกแล้วนะครับผมรางวัลขนาดนี้คูณหก bet ที่ร้อยยี่สิบบาทแตกสามหมื่น เฮ้ย ตอนก้อนโตเหลือจะเชื่ออะไร โอ้โหสามหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบหกเลขอย่างสวยอื สวยจัด สวัสดีกันด้วยนะครับผมเจอกับ สามผี ชาแนล เช่นเคยนะครับวันนี้เจอกับเกม ทีเซอร์เอเซเทคไลเช่นเคยนะครับผมสาวทำทุนสองร้อยนะครับขออนุญาตปรับ bet ที่สามบาทเลยนะครับผมก่อนเลยนะครับจะบอกไปก่อนนะครับว่าปั่นที่เว็บตรงเท่านั้นนะดูจากการไหลเข้ารางวัลนอกและรางวัลไหนก็พอครับไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับถ้าท่านเล่นถูกเว็บ ถูกตำแหน่งถูกที่ถูกทางนะครับอยู่ที่ลิงก์ใต้ปักหมุดเลยนะครับผม กับเว็บตรงนะครับคุณภาพชัวร์ป้าบเรื่องรางวัลนะครับผมมาไปกันต่อเลยนะครับที่เกมนะครับตอนนี้แตะเข้ามาที่ เจ็ดจุดสี่ บาทละ โคตรเดือดนะบอกไว้ก่อนเลยว่ารางวัลนอกเกมสาวทำดีมากเพราะว่าคูณไปเรื่อยๆยิ่ง scatter ก็เข้าอ้าวพูดแล้วเข้าทันทีมาเริ่มกันเลยครับผมผม bet ที่ bet สามบาทนะ คูณสี่ขึ้นมาครับขออนุญาตปรับความเร็วคลิปนะครับจะได้ดูกันเร็วๆนะครับว่า มันแตกดีขนาดไหนนะครับผมมา พอที่มีคนหกครับตอนนี้เหลือสี่รอบ ในช่วงแรกก็ยังไม่มาหรอกนะครับเพราะว่ายัง bet ที่น้อยอยู่นะเออก็พกมาทุนว่าสองร้อยน่ะเอาอะไรมากครับผม นี่แตกแค่เท่านี้ก็ดีแล้วครับอืมสามร้อยสามสิบเจ็ดเอายังไม่หยุด ยังไม่หยุดก็แตกต่อไปดีหกร้อย หกร้อยผมมาเพียงแค่สองร้อยนะครับนี่มันไม่หยุดครับนี่คือไม้สุดท้ายนะแต่มันไม่ยอมหยุดครับ super mega ใน bet การสามบาท อืมเกินนะครับผมไป ไปกันต่อนะครับผมตอนนี้มาที่แปดร้อยเก้าสิบสี่ขออนุญาตเพิ่ม bet นะครับผม เราจะเพิ่ม bet ตามกำไรที่เราได้นะครับหลังจากจุด scatter เท่าไหร่เราปรับ bet ขึ้นเท่านั้นนะครับผมจากสามบาทผมปรับมาที่สิบบาทไป auto สิบครั้งสามสิบครั้งไปเลยมา ตอนนี้ขึ้นมาคูณสามแล้วนะครับผม ขอมาคูณหนึ่งนะครับ bet ที่สิบบาทนะครับ นะฮะใครที่ได้กำไรจากการเล่น scatter หรือว่าหลังโบนัสใหญ่ๆนะครับให้ปรับ bet ขึ้นเลยนะครับจะได้แบบเออมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับถ้าท่านปรับ bet เท่าเดิมนะครับโอกาสก็จะได้มาก เท่าเดิมไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมมาไปต่อนะครับตอนนี้มาที่ หนึ่งพัน แล้วครับได้กำไรมาแปดร้อยแตกหน้าเดียวแตกหน้าเดียวผมว่ามี สองพัน นะ สองพันสองร้อย บาทครับผมอือ นี่คือการแตกหน้าเดียวนะครับผมเมื่อกี้นะฮะอยู่ที่เว็บตรงเท่านั้นนะครับที่จะทำได้ลิงก์อยู่ที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอัปเดตทุกวันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ขอเน้นที่สาวทำหน่อยนะครับเพราะว่าเกมกำลังแตกดีก็เลยรีบแบบโกยรางวัลหน่อยนะครับผม อืมเหมือนเหมือนเปิดโปรอ่ะเหมือนเปิดโปรอ่ะเปิดโปรอ่ะครับน้องๆ อืมคูณสองคูณสาม โอ้โห สามพันห้าร้อย บาทครับทุนผมมาเพียงแค่สองร้อยนะฮะ ไม่ได้พูดเล่นนะครับผมตอนนี้มาที่ สามพันสี่ร้อย ขออนุญาตเพิ่ม bet ขึ้นนะครับตามกำไรที่ได้นะครับ อ่าเท่าไหร่ดีไปที่ห้าสิบบาทเลยนะครับผมมาเริ่มต้นด้วยการซื้อ future นะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่า ที่สิบครั้งนะครับมา ลุยกันเลยนะฮะการซื้อ future นะครับเขาบอกไปก่อนว่าเป็นการเอากำไรหรือว่าทุนมาเล่นนะครับแต่ผมได้ ทุนมาเยอะนะครับ ทุนมาสองร้อยแต่กำไรผมมาเยอะนะครับที่จะหมายถึงนะครับผมซื้อไปไม่ไม่ขาดทุนนะครับกลับมาแล้วครับ ไม่ขาดทุนนะฮะ ยอมลงทุนเพื่อแบบเพื่อหวังผลกำไรขั้นสูงนะครับถ้าเสียก็เสียนะครับถ้าได้ก็ได้นะครับผม โอ้โหห้าพันอ่ะเท่ากับว่าผม ซื้อได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับผมใครที่อยากซื้อนะครับก็ตามมาได้นะครับที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะครับผมในจังหวะนี้นะ การหมุนฟรีที่เหลืออีกหนึ่งครั้งสุดท้าย หกพัน แล้วครับ หกพัน บาทอือหือเหลือแต่เชื้อเปิดเปิดโปรแล้วนะครับผมอือหน้ารางวัลหน้าเดียว สามพันหมื่นเอ็ด อืมทุนมาแค่สองร้อยนะครับ ใครที่มีทุนสองร้อยก็ทำได้นะครับผมแค่นี้ถือว่ายังน้อยนะฮะผมเคยเล่นกิเลนนะ bet ห้าบาทนะครับแตก สามหมื่น เลยนะครับผมไม่รู้ว่าทำไมนะตอนนี้นะฮะหลังจากหลังจากที่เราได้กำไรมาเยอะนะครับปรับ bet ขึ้นไปเลยครับผมเพื่อหวังผลกำไรมากกว่านี้นะฮะ ยิ่งปรับเยอะยิ่งได้เยอะนะครับเมื่อสักครู่ปรับเพียงยี่สิบตอนนี้ปรับมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าแล้วนะครับผม อือเข้าทีเข้าเป็นพันนะ เข้าทีเข้าเป็นพันนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่ดูดิสามหมื่นและสี่หมื่นนี่ถือว่ายังน้อยไปนะครับผม super mega สามหมื่นอืมนี่จะกะเอาล้านเอาแสนเลยเรื่องไงวะ เหลือรอบสุดท้ายนะผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ไม่ได้นะผมเพิ่ม bet ไปอีกสิบครั้งอ่ะรางวัลนอกต้องมาแหละอืม scatter ตัวเดียวถ้าเข้ามารวยเลยนะอืมแตกอะไรอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวอืมยากเย็นเหลือเกินเยี่ยวเหนียวครับผมรางวัลนี้ เรียบร้อยครับมาดูเลย ดูกันเลยนะครับว่าการเข้า scatter ในหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะผลประกอบการจะเป็นยังไงนะครับผม ยังไม่มานะครับผมจังหวะนี้คูณแปดเข้าไปสี่ร้อยสามสิบสองคูณเข้าไปเก้าร้อยคูณหกสิบคูณสิบสองเข้าไปเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วนะฮะในจังหวะนี้นะฮะรางวัลก้อนโตเข้าที่ สองหมื่น นะครับผมใน ยังเหลืออีกตั้งเจ็ดรอบนะครับยังไม่จบนะครับรางวัลเยี่ยวเหนียวในจังหวะนี้นะฮะ หมุนฟรีจะเหลืออีกสามอีกสองครั้งนะครับผมเหลืออีกแค่หนึ่งครั้งนะครับผมอีกสองครั้งนะฮะก้อนโตเล็กๆไปก่อนนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาท รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายหมดยังหมดเรียบร้อยนะครับรวมทั้งหมด สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบ บาทนะครับ อืม ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับจังหวะนี้นะฮะอยู่ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะฮะไว้คลิปหน้าแอดสามผีมันทำคลิปอะไรนะครับผมคอนเทนต์อะไรนะครับ เกมใหม่ๆมานะครับอัปเดตตลอดนะครับรางวัลหกหมื่นแสนนะครับผม นะก่อนจากกันก็แตกไปเลยสักหกหมื่นเบาๆไปก่อนนะครับผมเออ นี่แค่นี้ก็พอใจเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับเกมสาวถ้ำหรือเกมอื่นเลยนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องสามผี ชาแนลกันด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผม